สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันแม่โสมาเว้าสู่ฟังครับผม แม่โสถ้าผู้ใดเคยเห็นคลิป ก็จะเห็นเลขเพิ่นนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ เพิ่นก็มักเลขตัวนี้เพราะว่าหยัง เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่อีกแล้ว แต่ว่าเพิ่นฝันคืนวันอาทิตย์ เพิ่นฝันคืนวันอาทิตย์ เพิ่นก็เลยล่อง เช้ามาเป็นวันจันทร์ เพิ่นก็เลยลองเอาเลขฝันเพิ่น ไปซื้อเลขต่างประเทศครับ ถือสามตัวตรงครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิมาเลขใหญ่บ่ เพิ่นคิดอยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าลองเบิ่ง สิมาหรือบ่มาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแม่ ยังตามเลขตัวนี้อยู่ แม่ซื้อเลขใหญ่ไว้แล้ว แม่ซื้อเลขใหญ่ไว้ตอนเช้าวันจันทร์ มาแลงวันจันทร์เพิ่นก็เลยซื้อเลขต่างประเทศไว้ เพิ่นถือครับสามตัวตรง เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวงอีกแล้วครับ เรื่องที่บ่น่าเชื่อแต่มันก็ต้องเชื่อเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับเพิ่นเพิ่นเชื่อสนิทใจเลยว่าหลวงปู่มาให้โชคเพิ่น เพิ่นบูชาตะกรุดน้ำบ่าวหนองไปเพิ่นเอาไปแขวนไว้ในรถครับ เพิ่นเอาไปแขวนไว้ในรถเพราะว่าหยังลูกชายเพิ่นใส่ ลูกอันสะใภ้เพิ่นใส่เพิ่นก็อยากให้หลวงปู่ คุ้มครองลูกหลานของเพิ่น ให้อยู่รอดปลอดภัยเดินทางไปมาปลอดภัย อันนี้ก็เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าสิเป็น เพราะหยังแต่เพิ่นเชื่อสนิทใจก็คือเป็นเพราะบารมีหลวงปู่ครับ นี่แหละครับคนที่เพิ่นเชื่อและเพิ่นศรัทธาเพิ่นจะเห็นในสิ่งที่ คนอื่น อาจจะยังบ่ทันเห็น ในฝัน เพิ่นเห็นว่าหลวงปู่ มา จับรถ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ จับพวงมาลัยรถ แล้วก็เหมือนกับท่องคาถาอีหยังสักอย่างแล้วก็เขียนอักขระ จานลงใน อัน ไอ้พวงมาลัยรถ พอบัดนี้ เพิ่นไปเห็น แต่ว่า เพิ่นเปิดประตูรถเข้าไปเพิ่นบ่เห็นหลวงปู่แล้ว เพิ่นเห็นตอนตอนนั้นหลวงปู่นั่งอยู่รถแต่ว่าแม่เรานั่งอยู่นอกรถ แม่เพิ่นอยู่นอกรถเพิ่นก็เลี้ยวเข้าไปเห็นเหมือนมีผู้ชายเฒ่าๆเพิ่นก็เลี้ยวเข้าไปเบิ่งเพิ่นเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นหลวงปู่ เพิ่นก็เลย เปิดประตูตอนแรกว่าเปิดประตูรถว่าสิไปไหว้ปู่ แต่ว่าปู่ก็หายไป แป๊บเดียวแล้วว่ะ บัดนี้เราก็เลยไปเบิ่งอักขระที่ปู่เรามาเขียน เราเขียนคำว่าดีดีดี อันนี้คือหลวงปู่เรามักเขียนที่สุด เพราะบัดนี้ครับ เพิ่นก็เลยไปซื้อทะเบียนรถครับผม เก้าแปดแปดหก อันนี้คือทะเบียนรถแม่โสครับ เพิ่นก็ซื้อ เลขใหญ่ไว้ เก้าแปดแปด หกแปดแปด เก้าแปดหก เก้าแปดเก้า เพิ่นซื้อเลขใหญ่ไว้แล้วตอนเช้าเด้ แรงมาเพิ่นก็ซื้อเอาเลข ใหญ่นี่ล่ะที่เพิ่นซื้อเลขใหญ่แล้วเพิ่นลองเอาไปเสี่ยงโชคเลขต่างประเทศเบิ่งเมื่อวาน กับผู้ใดฮู้ก็จะได้เห็นเพิ่นถือครับ เก้าแปดเก้าครับ สามตัวตรง ม่วนแห้งว่าซั่นบ่าวหนองแม่ก็บ่เคยคิดหรอกว่าเลขมันสิมาแต่ว่าแม่ ซื้อดักไว้เบิ่ง แต่ว่าเลขใหญ่แม่ก็สิซื้อตัวนี้ล่ะถือบ่ถือก็บ่เป็นหยัง ก็สิซื้อคือเก่า ถือทั้งบน ถือทั้งสองตัวบนแล้วเอ้ยสามตัวบนแล้วก็ อันสองตัวบน ดีใจนะแม่เพิ่นครับ บ่าวหน่องก็ดีใจ เก้าแปดเก้า เลขถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องลงคลิปเปลี่ยนผ้าหลวงปู่ บ่าวหน่องคิดว่าหลายคนก็อาจจะบ่ได้เบิ่งเพราะว่าหยัง อาจจะบ่มี เห็นแค่หน้าปก บางคนนะเคยเคยบอกกับบ่าวหน่องนะ เห็นแค่หน้าปกบ่าวหน่องแล้วหน้าปกคลิปนะ มันบ่น่าเบิ่ง พี่ก็เลยบ่เข้ามาเบิ่ง มีคือกันคนสารภาพแบบนี้กับบ่าวหน่องก็ค่อนข้างจะมีบ่าวหน่องบ่บ่ซีเรียสนะ ก็คือก็คิดซะว่า มันเป็นบุญไผบุญมัน บางคนก็อาจจะมา อาจจะบ่ได้ว่างช่วงนั้นบางคนก็ ทักมาว่าเป็นหยังคือบ่ลงไวๆในคลิปบ่าวหน่องลงก่อนหวยออกตลอดครับ อยู่ที่ว่าคนสิเบิ่งหรือบ่แค่นั้นมันอีกเรื่องนึงลงไปคนก็บ่เบิ่งอีหลี แต่ว่าคนที่เบิ่งเพิ่นได้โชคครับ <laughs> คนที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นได้โชคคนที่บ่เบิ่ง ก็บ่ได้โชค เมื่อวานบ่าวหน่องเปลี่ยนผ้าปูสองสี่หนึ่งเลขถูกแล้วบ่าวหน่องเจ้าหลวงปองได้เก้าแปด หลายคนครับ ถูกเลขเปลี่ยนผ้าหลวงปู่ครับบางคนก็ถามมาว่าแล้วผ้าหลวงปู่สิเอามาให้คนบูชามื้อใดเดี๋ยวให้บ่าวหน่องไปหาอาจารย์อยู่วัดบ้านขยุงกันเด้อครับเด้อบ่าวหน่องจะเอาไปให้ปู่เพิ่นปลุกเสกให้ ถ้าเพิ่น บ่อยู่หรือเพิ่นบ่ว่าง บ่าวหน่องก็จะรอจนกว่าปู่เพิ่นจะมาก็ใจเย็นๆกันเด้อครับเด้อเพราะว่าหลายคนทักมาว่าแบ่งแน่เด้อแบ่งแน่เด้อ ตั้งแต่เมื่อวานนะแบ่งแน่เด้อแบ่งแน่เด้อครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแบ่งไปให้บูชาครับเดี๋ยวให้บ่าวหน่องไปหาหลวงปู่ก่อนครับ ใจเย็นๆนะครับเด้อได้แน่นอนครับ บ่าวหน่องบ่ห่วงดอกแล้วก็บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่า ผ้าพื้นนั้นสิแบ่งได้จัก จักชิ้น ก็อาจสิบ่ให้ได้น้อยแห้ง ก็อาจสิบ่ให้ใหญ่แห้งก็เอาแบบตามสมควร ก็ถือว่าเป็นผ้าของหลวงปู่นะครับเนาะ จังใดก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขแม่โสครับ เลขทะเบียนรถแม่โสเก้าแปดแปดหก แม่โสเพิ่นซื้อเลขไว้ก็คือเก้าแปดแปด หกแปดแปด หก เอ้ยเก้าแปดหก แล้วก็ เก้าแปดเก้า หกแปดหกแม่เราซื้อไว้แล้วสิซื้อหมุนไปหมุนมาอยู่นี่ล่ะเราว่า ก็ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อจังไดงวดนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดเฮามารับโชคไปนำกันกับ หลายๆคนที่ให้คลิปมาบ่าวหนองก็ หาแนวทางมาฝากทุกคนเนาะแต่ว่าส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก มันก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนที่จะพิจารณาเอา นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองก็จะขอตะไคร้ ขอปู่สวงคือเก่านั่นล่ะ หลายคนก็ ยังอยากได้บูอยากอยากได้ตะกรุดบูชาตะกรุดอยู่บางคนก็จองมาก็บอกว่าพุ่นเด้อแล้วสิ้นเดือน เดี๋ยว จังสิโอนเงินให้ เอาก็เอาสะดวกครับบ่าวหนองบ่ได้บังคับครับเอาที่เราสะดวก สะดวกตอนไหนก็คือเอาตอนนั้นบ่าวหนองเก็บไว้ให้หมดครับ ผู้ใดทักมาจองบ่าวหนองเก็บไว้ให้เบิด บางคนจองบ่เอาก็มี บางคนบอกว่าให้พี่จองไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อนั้นมื้อนี้พี่สิเอา พอบัดมา บ่าวหนองพี่ขอยกเลิกเด้อเพราะว่าพี่ไปบูชาหม่องอื่นมาแล้ว เอาก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือซะว่า อัน เพิ่นบ่ทันมี วาสนากับตะกรุดชุดนี้ ก็บ่เป็นหยังครับก็บ่ว่ากัน แต่ก็ยังพูดคุยกันปกติมีเลขให้เลขมีฝันให้ฝันกันคือเก่าถึงสิบ่ได้เอากับบ่าวหนองบ่าวหนองก็ยังนับถือทุกคนคือเก่าครับผมจองมาแล้วบ่เอาบ่าวหนองก็บ่ได้ว่าเพราะว่า ก็บ่เป็นหยังกับผู้อื่นเพิ่นก็สิเอาคือกันเอาต่อกันไปคือเก่า อ่ะจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับแม่โสครับเก้าแปดแปดหกอันนี้คือทะเบียนรถแม่โสครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน รับโชคไปนำกันงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดสวัสดีครับ